วันนี้นะครับผมก็พายุเข้าฝนกำลังตกนะครับผม ผมกำลังจะเดินทางไปทำงานนะครับผม ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาปรอยๆแล้วนะครับผม ชุดกันฝนตัวนี้ผมก็ซื้อมา ใกล้ครบ1ปีนะครับก็คือเดือนหน้าก็จะครบ1ปีแล้วนะครับผมก็จะมาทดสอบ คุณภาพนะครับว่ายังสามารถป้องกัน ฝนได้อย่างดีเยี่ยมหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทาง มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับผม ก็ ระยะทาง ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับผมประมาณ23โล ระหว่างเดินทางนะครับผมก็ เจอฝนแบบปรอยๆนะครับผม ประมาณ20กว่าโลแล้วก็ก่อนถึงที่ทำงานก็เจอฝนระดับปานกลางนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอดดูชุดกันฝนนะครับว่า จะด้านในจะเปียกหรือเปล่านะครับ อันนี้คือด้านในนะครับผม เห็นไหมอันนี้คือด้านในนะครับผมก็ ถือว่ายังป้องกันฝนได้ดีอยู่นะครับผม โอ้ เสื้อก็ถือว่ายัง ไม่เปียกนะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจชุดกันฝนนะครับผมก็กดตะกร้ามุมล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ